สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับแอนกินไรดีครัวบ้านๆนะคะ วันนี้หนูจะชวนเพื่อนๆพี่ๆมาอุ่นกับข้าวกันค่ะ เมนูนั้นก็คือต้มเลือดหมูนะคะ เป็นแต่แซ่บมากๆเลย หมูที่หมักมาก็ ลูกใหญ่มากๆเลยนะคะ เรียกว่าทานคำเดียวไม่หมดแน่ๆเลย ส่วนเลือดก็เป็นเลือดไก่อะนะอ๋อไม่ใช่สิ เป็นเลือดหมูนะคะ ก็แซ่บแล้วก็ หั่นมาได้ชิ้นใหญ่สะใจมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็อุ่นได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกันนะคะ แล้วก็มีแครอทด้วยสีสันก็สวยงามมากๆนะคะ สุดท้ายนี้หนูก็ฝากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอนกินไรดีครัวบ้านๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันค่ะเพื่อนๆพี่ๆแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย